วันนี้โรงเรียนของพวกเราคึกคืนเป็นพิเศษ เนื่องจากโรงเรียนของเราได้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬา รอบคัดเลือกของสาย A ตาลสุม11 เกมครับ โรงเรียนของพวกเราได้รับผิดชอบเป็นเจ้าภาพทั้งรอบคัดเลือกและก็รอบชิงชนะเลิศ ที่จะจัดขึ้นในอาทิตย์หน้า โรงเรียนของเราก็พร้อมเพรียงกันครับ วันนี้มีหลายๆโรงเรียนมาแข่งขัน พาชมบรรยากาศโดยรอบอะไรเนี่ย พาชมบรรยากาศรอบๆครับ หลากหลายโรงเรียนมาแข่งขันสีสันแตกต่างกันไป สนุกสนานบางคนก็ได้เพื่อนใหม่ นี่สนุกเฮฮาปาร์ตี้กันไปครับ คุณครูก็ได้พบกัน สุดท้ายแล้วกีฬานี่จัดขึ้นเพื่อความสามัคคี สร้างสัมพันธ์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเอง ก็จะได้พบเพื่อนใหม่ครูก็จะได้พบปะรู้จักกันไว้ สุดท้ายนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ